แคมป์ของ Attack All Around นะครับ นี่คือเป็นบ้านแคมป์นะครับ ราคาประมาณเกือบ 10 ล้าน up ผมกับแจนทดสอบประสาทสัมผัสนักแข่งว่าใครไวกว่ากัน เปิดมากูเจอถูกใบตบเลย
ได้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เช่นเคยกับรายการไปกับแบงค์ครับผม และแน่นอนวันนี้อยากที่คนดูหลาย ๆ คนหรือว่าแฟนคลับหลาย ๆ คนเนี่ยอยากให้ผมมาถ่ายให้ดูมากนะครับ ก็คือแคมป์ของ Attack All Around นะครับ นี่คือเป็นบ้านแคมป์นะครับ เป็นตึกประมาณ 4 ชั้น บอสเราให้ตึกนี้มา เพราะว่าตึกนี้เป็นตึกที่บอสผมซื้อไว้ แล้วก็บอสเราเนี่ยไม่ออกหน้าออกตานะ ไว้เดี๋ยวไอ้คนดูถึงหลักสัก 500,000 วิวเดี๋ยวบอสผมเปิดหน้าเลย นี่เป็นตึกที่บอสผมซื้อไว้นะครับ ราคาประมาณเกือบ 10 ล้าน up เพราะว่ามันเป็นตึก 4 ชั้นครับเป็นตึกพาณิชย์ข้อดีคือตรงเนี้ยเปิดขึ้นนะ ออกไปข้างนอกมันจะเป็นเห็นเซเว่นเลย เดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเส้นเลียบทางด่วนนะครับ ขึ้นทางด่วนได้เลย คือแบบแม่งโคตรสะดวกสบายเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยมี 2 ทีมที่อยู่กันก็คือมีทีม AA PUBG แล้วก็ AA Valorant นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค และนี่คือส่วนของชั้น 2 นะครับ อันนี้คือชั้น 2 ที่เราจะใช้ไว้เหมือนกับว่าเป็นที่นั่งคุยนั่งอะไรกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้จัดอะไรเยอะแยะ เพราะว่าของเขิงอะไรก็ยังส่งมาไม่ครบ นี่ก็เป็นชั้น 2 โอเคเดี๋ยวชั้น 2 นี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำครับ แล้วห้องนั่งเล่นเดี๋ยวไว้เราจะทำมาจัดใหม่นะครับผม และส่วนนี้จะเป็นห้องประชุม เราใช้ประชุมกันนะครับก็คือ เวลาที่เรามาคุยรวมกันนะครับ หรือว่าเวลาที่ต้องเรียกทีมมาคุยกันก็จะคุยห้องนี้ แล้วก็จะมีไวท์บอร์ดเอาไว้ให้เราเขียนนู่นนี่นั่นอยู่ด้านหลังนะครับไป นี่ก็จะเป็นส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นส่วนของ AA PUBG นะครับผมก็จะมีหลายห้องหน่อย อันนี้จะเริ่มเข้าสู่โซนที่แบบว่าอยู่กันจริงๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นของ AA PUBG ครับขวามือก็จะเป็นเนี่ยที่ที่ใช้ซ้อมนี่ก็จะเป็นน้องแจนครับน้องแจน ส่วนนี้ก็นี่ครับ คนเดิมหน้าคุ้นตัวเล็กเซ็กจัดของเรานะครับผมแข่งนี่เหรออันนี้แข่งอยู่เหรอ
ใช่เชียร์เชียร์
ใช่วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างบนที่ AA Valorant แข่งอยู่ เป็นรายการชิงที่ 1 ได้ 50,000 US มั้งถ้าเป็นเงินก็ตีประมาณ1.6 ล้าน เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศวันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอมน้องเจเจม แล้วจะมีโค้ชลำแล้วก็ดีเต้ยเต้ยก็จะเป็นผู้จัดการคอยดูแลนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นไกด์ขี้ไม่ออก ซึ่งถ้าเกิดเวลาไกด์เงียนเต้ยก็จะเรียกสาวๆมา entertain ให้นะครับครบทุกอย่างคือเต้ยเป็นทุกอย่างเต้ยเป็นทุกอย่างให้ A PUBG เลยวันนี้เป็นห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำปกตินะครับก็เป็นห้องน้ำที่เราไปใช้ร่วมกันนะครับคือจะทุกชั้นจะมีห้องน้ำส่วนตัวของแต่ละห้อง แล้วก็นี่จะเป็นห้องนอนเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนฮารุฮาราปะ ฮารุฮาราปะ นี่เป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนของ A PUBG นะครับผมนี่ครับเป็นห้องนอนเป็นเตียง2ชั้นแล้วก็มีม่านปิดอ๋อตัวนี้เป็นในนี่เป็นคนงานที่นี่ที่คือเหมือนเป็นคนทำความสะอาดแต่เขาแอบมานอนใช่คนทำความสะอาดที่มาแอบนอนที่นี่ก็จะมีแต่ละห้องก็เป็นอย่างเงี้ยให้ดูนะว่าจะให้ดูเคลียร์มุม ส่วนนี้ก็เป็นคนใช้นะครับเป็นคนใช้ส่วนตัวของที่นี่ที่เขาเอามาคอยทำความสะอาดที่นี่ก็คือจะอยู่กินนอนรวมกับนักแข่งเลย แล้วก็คอยทำความสะอาดไปเดี๋ยวพาไปดูชั้นต่อไปแต่ชั้น4เนี่ยมันค่อนข้างจะต้องเสียงเบานะผมพูดดังไม่ได้เพราะว่าเขากำลังแข่งกันอยู่เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อนแล้วกันโอเค อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับอันนี้เป็นห้องนอนนะครับมีห้องนอนของValorant นะครับก็จะมีเตียง2ชั้น4ฝั่งเนี่ยไว้ให้นอนกันแล้วก็จะมี ห้องน้ำในตัวนะครับตรงนี้ผมเปิดไฟให้ก่อนนะนี่เป็นห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัวเลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่า มันค่อนข้างสะดวกสบายครับตึกที่บอสผมทิ้งไว้ให้นี่คือเนี่ยเห็นปะคือเปิดออกไปปุ๊บอะมันจะไปเจอเซเว่นเลยคือแม่งเดินไม่กี่ก้าวอะแม่งเซเว่นเลยแล้วเสร็จปุ๊บก็คือติดเลียบถนนเลียบทางด่วนเลยคือแม่งเดินทางมาง่ายจัดอะคือแล้วคือตึกมันแพงมากครับตึกแม่งแพงมากๆเพราะว่ามันเป็นตึกพาณิชย์ที่มันติดถนนนะเราจะทำใหม่บอสผมคุยว่าเดี๋ยวทำใหม่ทำแบบติดป้ายไฟ AA ให้แม่งติดตรงนี้เลยตรงหน้าทางเข้าแต่คือนี่ยังไม่เสร็จครับนี่คือเราแค่เพิ่งมากันแล้วมันยังไม่ค่อยพร้อมแบบ 100% ซะทีเดียวแต่ว่าเราต้องรีบทำเพื่อให้เข้ามาอยู่ได้ก่อนเพราะว่า AAA Valorant เนี่ยตอนนี้ก็คือแข่งชิงของเอเชียแข่งรัวๆเลยแข่งรัวมากนะนี่เดี๋ยวแอบพาไปดูนะ แต่เสียงดังไม่ได้นะ
โอ้ยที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 ก็
สองตัวเลย ห้องน้
คือตรงเมื่อกี้มันไม่สามารถไปไล่ไปได้เลยเหรอวะ
มันอยู่ตรงกลางเลยมันเล่นไม่ได้
ถ้าผมจะบอกว่าแบบ
ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศนี่คือการแข่งสดนะครับกำลังแข่งชิงกับญี่ปุ่น
รอแป๊บนึงจะไอ้นี่ให้ที่หลัง สวยละสวยละใจเย็นเลย
เป็นไรก็
พี่ยิมนี่พี่ยิมเป็นโค้ชนะครับโค้ชให้กับ Valorant เมื่อกี้ก็แบบเป็นอาการแบบว่า
ฝั่งข้ามซ้ายนะ เอ้ยไม่ตรงนี้
เหมือนกับมันเวลามัน
แป๊บนึงไอ้ไหนวะเนี่ยพี่
fail นิดหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวแฟด
แล้วรอเนตนะ
เชียร์ AA Valorant สักครู่
มาสโมกชนแค่แว่นแว่น
ผมรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังตึงเหมือนที่เกมโดนนำอยู่เมื่อกี้ผมก็ให้ดูบรรยากาศ
ยังไม่ผ่าน ใช่ใช่ใช่
Valorant คร่าวๆนะครับก็เมื่อกี้ไอ้ไกด์ไอ้กล้องไม่ถูกโต๊ะเลย จริงเรื่องจริง
ำดูเรื่องอะไร
หงุดหงิดมึงมั้งเห็นบอกไอ้พี่ไกด์ปากเหม็นสัตว์แล้วทุบโต๊ะ อยากเล่นไม่แต่อย่างที่กี้เห็นว่าพี่จินเขาเอา iPad วางเพื่อดูย้อนหลังเพื่อว่าเขาจะดู
เอ้า
win ต่อ win แบบเฮ้ย win ก่อนหน้าเมื่อกี้ win ที่เขาพลาดเขาโดนบุกยังไงแล้วฝั่งตรงข้ามเล่นแผนอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาดูแชทเขาดูแชท
จะดูจ่าแชทหาพ่อเหรอแชทเป็นคนญี่ปุ่น
อันนี้ผมเป็นลูกทีมนะเนี่ย
อ๋อขอโทษอ๋อเป็นนักแข่ง
มึงเป็นใครมึงเป็นซีอีโอมาตบกูได้ไง
โท ษนักแข่งขอโทษขอทำให้สมองไม่ดี ระหว่างนี้เราหาเกมเล่นกันสนุกๆนะครับกับทีม PUBG เพราะว่าดูแล้ววาวแล้วน่าจะเครียดถ้าเล่นด้วยตอนนี้หน้ามีต่อยหน้ากูเลยดูแล้วเลยไม่กล้าเข้าไปขัดเดี๋ยวเล่นเกมสนุกๆเลยว่าเรามีไพ่อยู่สำหรับหนึ่งผมอยากดู sense นักแข่งของเพื่อนผมนะครับกับน้องผมกติกาง่ายๆคือเดี๋ยวให้ไกด์เป็นคนบอกเลยว่าจะเอาไพ่อะไรดอกอะไรและผมกับแจนทดสอบประสาทสัมผัสนักแข่งว่าใครไวกว่ากันวัดกัน best of three ใครแพ้โดนเนี่ยหยอดตามันจะ feel เหมือนพิมพ์เสนแต่ว่าไม่อันตรายหยอดตาสองข้างเลยนะหยิบไม่มีการเอามือลงไปคุยนะคือเราใช้วิธีการแบบว่าสมมติพอพูดปุ๊บมองปุ๊บแล้วหยิบถ้าหยิบพลาดก็ต้องวางลงใหม่แล้วก็หยิบใหม่โอเคอะ
โอเค
ได้จัดไปจับมือกระชับนี้ก่อนน้อง เต็มที่เว้ยยัง
มา โอเค
บอยไปเฮ้ยมึงเลย
วันโพธิ์ดำ
แม่เจ๊
วันโพธิ์ดำ
มือพี่ไม่ใช่หาต่อดิ
อันนี้มันดอกจิก วันโพธิ์ดำ
อีเหี้ยเอ้ยแล้วไพ่กูแม่งไม่รู้ดอกไอ้สัตว์เลย
1-0
ได้1-0มา ต่อเลย
หกข้าวหลาม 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 โอเค
<laughs> ไอ้แจน
อันเนี้ย
ล้างทีนึงไหมล้างทีนึงไหม
ดอกจิก
อ๋อ
นี่ดอกจิก
อ๋อดักเลยไอ้นี่ไม่รู้ดอกกูด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อ้าว
<laughs> นี่1-1นะนี่1-1นะ
อันนี้พวกมึงรู้ดอกอันนี้พวกมึงอันนี้คือรู้ดอกกันหมดใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะไม่สนุก
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้คือเรียกว่าอะไรนะโพแดงอันนี้โพ
โพ แดงโพแดง
โพแดง
แดงอันนี้คือโพดำอันนี้คือโพดำ
ดอก โพดำ
อันนี้ดอกจิก
อันนี้ดอกจิกอย่างนี้เรียกว่าดอกจิกที่เป็น3 3ใบอย่างนี้คือดอกจิกแบบนี้คือข้าวหลามตัดอ่ะอันนี้เผื่อใครที่ทางบ้านที่ไม่รู้ดอกแบบพวกผมนี่แหละอ่ะมา
โอเคโอเคโอเค มาหนึ่งสองสามคิงลี่คิงลี่
ฮะ
คิงลี่เฮียอะไรคิงลี่พ่อคิงลี่มีที่ไหนคิงลี่คิงลี่เฮียอะไร
ก็ test ไง test เฉยๆจะ
อ๋ อ
test เฉยๆโอเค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 เก้าข้าวหลาม
เอา
โด้
ตายแล ว
โด
เฮ้ย
ไอ้แจน
เฮ้ย
นักแข่งอ่ะมันต้องไวเนาะ
เอางี้ป่ะกูว่า
หูตา
มึงมองตากันดีกว่าอย่าแต่ห้ามมองไพ่แล้วกูพูดกูค่อยหันลงมา
โอเค
อะไรได้อยู่
ได้ไม่อย่างเงยหมอหมดเลยเงยหมอหมดเลยพูดปุ๊บเอาลงเลยเอาเลย
โอ เคโอเคโอเคโอเค
2-1นะบอกก่อน
เดี๋ยวกูหาไม่เจอพี่เดี๋ยวกูไม่รู้
เฮ้ย หางตากูเห็นเลยหางตากูเห็นเลยแม่งสอดซะ
ไม่รู้
มึงเป็นเหี้ยจริงนะ
โอเคโอเคโอเค
เหี้ยจริงอย่าโกงดิ
โอเค โอเคโอเคหนึ่งสองสามเอ็ดโพแดง
เหี้ย โอ้โห พี่ไม่งโคตรทำร้ายผมเลยผมอยู่ทีมเดียวพี่ทำไมพี่ไม่เลือกตรงนี้ฮะพี่ไม่เลือก
น้องชา ย
โอเคโอเคโอ
ตรงนี้ฮะ
ไม่จบ
เค
ไม่ผมโดนแล้วโอ้โหพี่ไม่ต้องพูด
แล้วกูชนะแล้ว
เจ้าที
โอ้โห
อ่ะเงยหน้าขึ้น เขา
หืม หืม
อีกข้างอีกข้าง
ขนาดเข้าครึ่งเดียวเนี่ย
อีกข้างอีกข้างแหกตากว้างแหกกว้างแหกกว้างเดี๋ยวไปเข้าตา
หืม หืมสบายตาสุด
เช็ดน้ำตา
ไอ้แจนต้องร้องไอ้แจนแค่แพ้เองแม่งร้อง
แล้วมองกันได้ไหม ฉันเป็น
ไอ้แจน
กี่หยดพี่
ใคร เธอลืมไปแล้วหรื
เหลืออีกสองหยดใช่ไหม
เอ็มวีอะเอ็มวีหยดเดียวพอแล้วไม่เลยกันน้อง
อ
โห
ฉันคนเดิม
เดี๋ยวน้องดูคนโหดๆเล่นกันดีกว่า
นี่หรอกกูเอง
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวผมขอเป็นคนเลือกให้ดีกว่า
โอเคของเมื่อกูคว่ำเลยแจนคิดเลขอะไรออกดอกอะไรออกแจนพูด
คว่ำเลยเหรอ ได้
แต่เวลาเปิดห้ามเปิดคาไว้อย่างนี้นะเปิดแล้วต้องปิดคืนเมื่อกูแบบโหดๆเลยสมมุติไอ้แจนพูดปุ๊บกูเปิดไปกูเจอถูกใบตบเลย
นี่
ได้
เลือกเลขอะไรน้อง ว่ามาเลย
แจ็คข้าวหลามตัด อืม อืม เอาแล้วเอาแล้วดูดีๆดูดีๆลาลา
เฮ้ยไม่มีตบดิไม่มีตบ
ตบ
มีตบด้วยเหรอ
มือกูตบเลยระหว่างทางนะถึง
อ่าโอเค
best of three หยอดตาด้วยอีกทีกับมือกูต้องเล่นโหดเลย
เออ
โอเค
หยิบได้ทีละใบนะ1-0นะ1-0นะหยิบทีละใบนะถ้าแบบว่าเปิดสองใบอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอเค
อืม
ถ้าเปิดสองใบอย่างนี้คือโดนเลย
โอเค
เมื่อกี้มึงถาม
อ่ามานี่มานี่มานี่มา เปิดสองใบเปิดสองใบโดนก่อนเลยนะโดนก่อนโดนก่อนเลยโดนก่อนเลย
เลือดออกไหม เลือดกูไหลไปเนี่ย
อย่าโกงอันนี้ฝั่งมันฝั่งนี้เออโอเคโอเค
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมโอเคโอเคมาเลือ
เมื่อกี้มึงจำแล้วไงอย่าเรียนกับผม
ครับผมจัดมา
เอ เวลาพี่ไก่ชอบไปเที่ยวชอบเลือก3,000ผมเอาเป็นสามโพธิ์ดำ
ใช่ จริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเจ๊
ไอ้สัส แม่เร็วจัด
ลา
ลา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 1-0นะ
สัตว์เอ้ย
หนึ่งเท่า
เอาหนึ่งเท่า
กูหยิบอันนี้ขึ้นมากูคิดว่าสาวโพดำกูลังเลอยู่ใช่ผมไว้แม่
ไปสามดอกจิกเหมือนเด็กที่มึงเรียกแหละดอกจิก ลาเล่นอ๋อ
มึงสี่ดอกจิกเด็กเหี้ยต่อเลย
เก้าโพธิ์แดง
เฮ้ย <laughs> หลอก
เฮ้ย
ไม่มีหรอกถ้าวิมตบกูแล้ว
เออมีกูตบไปแล้ว ว่ากูรวมยอดเดียวว่ะโอเค2-1
นี่ใครแตะสามก่อนนะใครแตะสาม
ใช่กูตกแบบรัวๆนะปั๊บ โอเคโอเค
ได้เพื่อนไม่ว่ากันได้นี่แหละว่าคือถ้าอย่างนี้มึงชนะกูโดนเลยเฮ้ยไม่โกรธไม่โกรธเพื่อนกันไม่โกรธกัน
โอเค รอบ เฮ้ยกูตบแรงโกรธไปไหนไม่โกรธ โอเค
เพื่อนกันไม่โกรธกัน
เอาเป็นสองดอกจิก
มา
มาเฮียเลยไม่มีทาง
มาแค่ดอก
แม่งเอ้ยดอกจิกหน้าตาเป็นไงวะเฮีย ดอกจิกดอกจิกหน้าตาแบบนี้วะ ใช่ปะ พี่ก็ไม่รู้ นี่แหละว่าดอกสุดท้ายใครได้ชนะเลยดีกว่า
ต่อไปผมขอแบบนี้ได้ไหมตอนแรกพี่เปิดฝั่งนี้ฝั่งของตัวเองใช่ไหมอันเนี้ยพี่ไกด์ไปเปิดฝั่งพี่พี่ไปเปิดฝั่งพี่ไกด์
อ๋อห้ามเปิดกับฝั่งตัวเองก่อนได้
อ่า อ่าโอเคอะ
งั้นแบ่งก็คืออย่างนี้เลยป่ะ
เออ
กูเปิดแต่ฝั่งนี้มึงเปิดแต่ฝั่งนี้
ห้าข้าวหลามตัด
แม่งเอ้ย ข้าวหลามตัดสีแดงนี่หว่า
อันเนี้ยผมบอกเลย ดวงพี่อย่าได้เพราะมันอยู่ที่หน้าพี่ แต่อันเนี้ยเปลี่ยนกฎกติกา มันก็เลยจะสวยๆหน่อย
โอเค
แต่ว่ากูตบมือสองที
2-2 2-2
เออตบกูทีเดียวตบกูไปแล้วทีนึง
ไม่ก็2-2ไง
ไม่ 3-2
3-2
3-2 แล้วเหรอ
จบแล้วกูชนะแล้วเพื่อน
อ๋อ โอเค
มาเอาตบก่อนเลยทีนึงตบก่อนเลยเพื่อน โอ้ย
เพื่อนกันเขาไม่ทำแรงๆมานี่มานี่มานี่มา
ไม่ตบกันแล้ว
เปิดสองใบเปิดสองใบโดนก่อนเลยนะ
ไม่ตบกันแล้วไม่ตบกันแล้วจะเล่นกันทำไมแรงๆกับเพื่อน
พรุ่งนี้กูแข็งเลยแบงค์
ไม่ตบแล้วตบเลยตบเพื่อนทำไมแรง
ตบกลางกระหม่อม
ๆมา
แต่เดี๋ยวนี้ตาสกปรกนะพี่ไก่
ไอ้มึงเปิ ดตาขึ้นล้างตาหน่อยล้างตาหน่อยมาเพื่อนอันนี้ถือว่าล้างตาได้ล้างตา เจอ
เอามาวะ
มึงจะปิ้นตาทำเหี้ยเหรอ สวยอย่างนั้นแหละ
อุ้ย
อีบ้า
โคตรเย็นเลยสัตว์เฮ้ยอันนี้เย็นจริง
มันเย็นมันเย็น
อีบ้าอีบ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูเปิดตาข้างขวาไม่ได้ไอ้สัตว์
มันเย็นพี่ต้องหลับตาไว้พี่ต้องหลับ
เย็นตา
ตาไว้
มันทำความสะอาดตาไงเป็นการทำความสะอาดตาอันนี้
มันเป็นอะไรกับตากูปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไอ้เบมันคือไอ้นี่ยาหยอดตาทำความสะอาด
มันเป็นสูตรเป็นสูตร
เอ้ยลืมตาอย่าเล่น
แล้วมึงหยดจมูกกูทำไม
ลืมตาดีๆดีไกด์เล่นไม่รู้เรื่องไอ้นี่ มึงอย่าปิ้นตาเราอย่าปิ้นตาไอ้ที่เล่นไม่รู้เรื่อง
ไม่กูไม่เคยหยอดตาไงอันนี้กูทำถูกป่ะ ไอ้แบงค์มึงขำเหี้ยอะไรเร็ว
มึงจะปิ้นตาแดงๆมาหาพ่อเหรอ
ไอ้แบงค์เอาเลยดีดิไอ้เหี้ยกูแสบตาหมดแล้ว ไอ้แบงค์กูให้มึงหยอดตา
โอเคขอโทษล้างตา
มันเย็นไอ้สัตว์
เดี๋ยว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วกูหัวเราะกับตาโอ้ยไอ้เหี้ย วันนี้เท่านี้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับก็เราเล่นกันสนุกสนุกนะครับเราก็มาเล่นกันสนุกสนุกแล้วก็ให้ดูบรรยากาศแคมป์ AA นะครับทั้งหมดที่อันนี้มันยังไม่เสร็จนะครับมันเอาจริงมันแค่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่แล้วเรายังไม่ได้เซตไม่ได้เตรียมอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวไว้เราตกแต่งกันดีขึ้นเต็มที่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกัน แล้วก็ไว้ถ้าคลิปนี้ถึง 500,000 วิวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะให้บอสผมมาออกคลิปเปิดหน้าเลยว่าบอสผมเป็นใคร นะครับแล้วก็ที่แน่ฝากผลงานหน่อยเฮ้ยก็ฝากด้วยนะครับไกด์ก็ stream อยู่แพลตฟอร์มสีน้ำเงิน เอาบอกชื่อช่อง
เฟซบุ๊ก
ก็บอกเขาหน่อยเผื่อคนดูว่าไม่รู้จักเรา
svit ครับผม
ถ้าเฮีย
เอ้าเก้ข้างล่าง
อ๋อ คืนนี้นี่น้องแจนฝากน้องแจนฝากช่องทางการตามหน่อย
เปิดแพลตฟอร์มเดียวกับพี่ไก่ครับผม
stream ที่ไหน
Facebook ช่องใจฟลอ
ไอ้เด้อ นะครับแล้วก็นี่น้องคนงานที่ผมบอกว่าเป็นคนทำความสะอาดที่นี่ stream ไหมเรา stream ไหมที่ช่องอะไร
stream ครับ ก็ชื่อช่อง Perk TV ครับผม ที่ Facebook ครับ
ตามนั้นก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากด้วยกันส่วนของ wallet เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีขึ้นให้อยู่แล้วนะครับกับทุกคนเลยเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ทุกคนเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากด้วยแล้วกันสำหรับ AA ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย